สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พามิลินมาเล่นที่ฮาร์เบอร์แลนด์เซ็นทรัลนครปฐมนะคะ นี่เลย โอเค เราได้ตั๋วมาแล้วค่ะ น้องถือไว้ก่อนนะคะ ไปเลย อ่ะมิลินให้พี่เขาแปะค่ะลูก ได้แล้วค่ะข้อมือให้พี่เขาค่ะ
ของข้างล่างก่อน
เอ
ค่ะสแกนเข้าด้านในได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ ไปเลยมิลินไปเลย
ค่ะจะหมดเวลาตอนบ่าย2 โมงครึ่งนะคะ
ค่ะ ได้ลูกเรียบร้อยเดินเข้าไปเลยค่ะ น้องเดินเข้าไปเลย น้องไปถอดรองเท้าด้วยลูก รองเท้าตรงไหนคะต้องถอดรองเท้าก่อนค่ะ
ไม่เจอ
นี่นี่นี่ทางนี้ลูกทางมิลินทางนี้
ไป
ไปเลย น้องจะเล่นอะไรคะ มิลิน เราเล่นหนีแม่มดกันไหม เราไปแอบแม่มดกันไหมโอเค เฮ้ยมิลิน
ไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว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  ไปเร็วไปเร็วมิลินไปแอบเร็ว แอบเลย แอบไหนดี แอบไหนดีเร็วขึ้นเร็ว
เร็ว
ไปเร็วไปเลยไปเลย ไปเลยลูกไปเลย อุ้ยมิลิน เฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ นี่มิลินมิลินลองเหยียบอันนี้สิลูกลองเหยียบสิลองเหยียบสิ เฮ้ย มิลินน้ำมันเหมือนน้ำกระจายเลยอ่ะ ใช่ปะ
เร็วคาราเซลอ่ะ
เอาเลย โอ้โห
แม่หมุนให้หน่อย
มันคืออะไร หมุนให้หน่อย เอาไป อ่ะ ชี <laughs> กลัวเปล่ามิลินกลัวเปล่า สนุกไหมมิลิน วาย
แม่
วาย วาย
แม่เราขึ้นด้วย
แม่โมดูมิลิน อ่ะมิลินเล่นเลยหนึ่งสองโอ้โห ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมโอ้โหเก่งมากแม่หมุนให้นะเอายังไปยังหนึ่งสองสามไปเลย
เล่นเล่นเล่นนะ
แรงๆเลยค่ะ โอ้โห มิลิน โอ้โห กลัวไหม อุ้ยอุ้ยระวังระวังลูก ระวังนะคะระวังนะคะ ไปตรงไหนต่อมิลินไปตรงไหนต่ออุ้ยมิลินมันเหมือนอันนี้เลยอะน้ำกระจายเลยอะใช่ปะ ใช่ปะ เหมือนน้ำกระจายเลยอะ
ไม่ไหว
อุ้ย โอ้โห นี่ทำอะไรอะลูก ให้แม่หมุนให้ไหม หนึ่งสองสาม ไป
เอาเลยเลยนะ
ระวังนะมิลิน ระวังนะระวังนะ ระวังนะ ระวัง
จะไม่หล่นเลย
เออไม่หล่นเลย ไปเล่นตรงอื่นอีกไหมคะไปไหม
เดี๋ยวพามันเปื้อน
เท้ามันไม่เปื้อนมันเหมือนไงมิลินดูนี่มิลิน นี่อย่าติ๊ก ไป
แม่มดกำลังตามมา
ไหน
แม่มดกำลังตามมานั่นน่ะ นั่นน่ะแม่มดอ่ะ
เอาเร็วเราจะไปหนีตรงไหนกันดีไปเร็ว เอาขึ้นนี่ไป ขึ้นทางนี้ไหม อ้าวไม่เอา
แอบไปไหนนี่นี่นี่ นี่ไหม
ไปสิลูกได้เลยไม่เอา
ไม่เอา แม่ นี่หนูอยากเล่นน่ะ
ก็ไปสิลูกน้องต้องขึ้นทางนี้ น้องต้องไปขึ้นทางนี้ลูกใช่ค่ะไปเลย
เดี๋ยว เล่นน่ะ เล่นหรือแย่หน่อยเนี่ย
ได้น้องต้องไปขึ้นทางนู้น ถ้าน้องจากสไลเดอร์มาขึ้นมันก็ไม่ ไปเร็ว ไปเลย โอ้ มิลิน โอเคมิลินมิลินดูแม่นะไปแล้วนะ
โอเคนะ
<laughs>
เอาเลย
เดี๋ยวมิลินขึ้นไปนะเดี๋ยวแม่รอตรงนี้แม่ถ่ายให้
แม่หนูอยากเล่นเนี้ย
อ่ะได้น้องไป เดี๋ยวแม่รอตรงนี้ได้ไหมแม่รอข้างล่าง
เลย
เดี๋ยวแม่รอข้างล่างเนี่ย
แม่เลย
โอเคโอเคเอาไป ไปเลย เอาไปเลยลูกไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย น้องจะเล่นอันนู้นใช่ไหมอันที่ยาวๆใช่ไหม เล่นอันไหนลูก ก็อันนู้นไง มิลิน Flying Saucer คือ อ้าว กดปุ่มเขาบอกว่า กดปุ่มกดปุ่มมิลินหาปุ่มสิ กดปุ่มไหน ใช่ไหมไม่ใช่กดปุ่ม โอ้ยนี่ไงนี่ไงกดปุ่มแล้วใช้กดปุ่มไฟให้ทันที่โชว์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงไหนอีกมิลินมิลินมิลินตรงนี้ นี่นี่นี่สีเขียวสีขาว สีน้ำเงิน สีเหลือง มิลินสีขาวมิลิน ตรงไหนอีกมิลินสีเหลือง สีน้ำเงินมิลินสีน้ำเงิน สีขาวสีแดง สีขาวสีเขียว สีน้ำเงินสีเหลือง อู้สีแดงมิลินอ้าวหมดเวลา หมดเวลา <laughs> เก่งไหม อันนี้มั่งมิลินเขาบอกว่าให้กดปุ่ม เขาบอกให้กดปุ่มแดง เอาเริ่มมิลินเร็ว อุ้ย อุ้ยมิลินเอาเลยมิลิน เอาเลยมิลินเร็วๆเลยมิลินเร็วๆเลยเร็วๆเลยเร็วๆเลย มิลินมิลินเอาเร็วๆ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 เร็วเร็วให้ทันเลยมิลินเร็วๆมาอีกแล้วมิลินสีแดงมาอีกแล้ว มิลิน มาอีกแล้วมิลินมาอีกแล้วสีเขียวมาอีกแล้ว เขียวมิลินมิลินเขียวยังไม่หมดเลย สีน้ำเงินมาอีกแล้วมิลินแม่ช่วยมาแม่ช่วย สีแดงเร็ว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  เร็วมิลินช่วยกันช่วยกันช่วยกัน สีน้ำเงินมิลินช่วยกันเร็ว ช่วยกัน ตัวแรงๆสีแดงช่วยกันมิลิน สีเขียวช่วยกันมิลิน สีเขียวมิลิน สีน้ำเงินช่วยกันมิลินเร็ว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 ทางนู้นทางนู้นทางนู้นมิลินทางนู้น หมด มิลินน้องต้องไปขึ้นทางนู้นนะคะต้องไปขึ้นทางบันไดค่ะ ทำอะไรอ่ะมิลินมิลินทำอะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไรอ่ะ อุ้ยมิลินทำอะไรอ่ะ
ก็ปีนไง
ปีนเลยไหนลองปีนสิ ไปเลยมิลินกระดึบไป มิลิน มิลินกระดึบไปเร็ว อุ้ยอุ้ย ดูซิว่ามิลินจะหล่นไหม ระวังหน้าทิ่มลงไปนะลูก กระโดดเลยมิลิน โอ้โห
แตงโมร้อนข้ามมาสิ
แม่เป็นคนใหญ่แล้วแม่ข้ามไม่เป็น น้องมิลินชอบมาเล่นบอลแคราเซลมากเลยค่ะของที่รอบที่2แล้ว มาแม่ แม่หมุนให้ไป ไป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  ไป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  กลัวไหมมิลินกลัวไหม ไม่กลัวโอ้โหแม่เวียนหัวแล้วเนี่ยมิลิน แม่เวียนหัวเลยอ่ะมิลิน <laughs> แม่เวียนหัวเลยอ่ะมิลินไม่กลัวด้วยอ่ะ
จับแล้ว
<laughs> จับเลย โอเคลงมาเลยลง
เจ้าอีกอ่ะ
ได้อะน้องขึ้นเลย เดี๋ยวแม่หมุนให้ เอายัง
ลิ้นจะขึ้นสอง
อุ้ยขึ้นสองอันไม่ได้เพราะว่ามิลินยังเล็กอยู่ลูก เอายัง เอาเลยเอายัง อุ้ย มา หาแม่หนึ่งสองสามไปยังไปแล้วนะ
แม่โมไปเลย
ว้าว มิลิน เวียนหัวไหมแม่เวียนหัว
ไม่เรียนแม่โมจับอีกแม่
จับมิลินเหรอ จับมิลินเหรอ จับเปล่าให้แม่จับป่ะจับไว้อะ อุ้ยระวังลูกระวังไอ้ ลูกบอลมันตีหัว มิลิน มีคนเล่นอยู่ด้วยลูก
ลอยลงเลย
ใช่ เอายัง มิลิน ไปเลยอ่ะจับไว้นะจับไว้นะน้องจับไว้นะ จับไว้นะ จับไว้นะลูก โอ้ยโอ้ยลูก โอ้ย เจ็บเจ็บไหมลูกโอเคโอเคโอเคไม่เจ็บไม่เจ็บเขาบอกไม่เจ็บค่ะไม่เป็นไร ไปเล่นอันอื่นไหมมิลิน ไปเล่นอันอื่นไหมคะ ไปไหมน้องไปเล่นอันอื่นไหม ไม่ ไปเลยมิลิน ระวังนะลูก ระวังนะมิลิน มิลินตอนลงมิลินต้องกอดอกด้วยนะรู้เปล่า โอเคมิลินเดี๋ยวแม่ลงไปรอข้างล่างโอเคไหม โอเคไหม เอายังไปเลยน้องมิลินไปเลย มิลินรอแม่ด้วย
แม่จุงรอ เอาเร็วเร็วไม่รอ
มิลินหลบแม่หลบแม่หลบ หลบนะ มิลินหลบหลบแล้วจะมีพี่เขามาเร็วไปเร็วไปเร็วหลบเร็วเดี๋ยวพี่เขาชนมาเร็วลูก มิลินหลบ
แม่เล่นดีมาได้ไหม
ไปเลยเดี๋ยวแม่รอทางนี้นะ
ไม่ได้
โอเคอ่ะไป อ่ะไปเลยไปเลย อ่ะไปลูกไป มิลินที่นี่ไม่มีโดนัทสไลด์เหมือนที่ไอ้นี่เนาะ
เอา
ใช่ปะเหมือนที่เวสเกตอะ ระวังนะลูกไป ชึบ ไปเลย
ไป
ระวังนะลูก
ไป
ระวังนะคะ อุ้ยโอ้โห ไปเลย มิลินมิลินแม่ไปรอข้างล่างนะ
ไม่เอา
เอาโอเค เอายัง กอดอกด้วยนะมิลินกอดอกด้วยนะไปเลย
แม่โมไปแล้วแม่โมนี้
หนึ่งสองสาม ไม่เอาหนึ่งสองสามไปเลย โอ้โห กระเด้งเลย กระเด้งเลยอ่ะนี่ก็เป็นโซนฮาร์เบอร์ทาวน์นะคะก็จะมี ให้เล่นเป็นล็อกๆนะคะก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ
น้ำยอดสุวรรณ
วิทยาศาสตร์ใช่น้ำย่อส่วนโอ้ยมิลินอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบโซนห้องเรียนใช่ไหมมิลินโซนห้องเรียนไหมคะอันนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมอุ้ยมิลิน นี่เขาให้ทำอะไรอ่ะอุ้ยมีแว่นตาขยายด้วยมิลิน โอ้โห น้องมิลินทำอะไรอ่ะ น้องมิลินเป็นนักวิทยาศาสตร์เหรอคะ ไหนดูซิเขาให้ทำอะไรบ้างอะลูก
แม่ใส่สี
มันคืออะไรอ่ะใส่สีแม่ว่ามันน่าจะเป็นของเล่นสมมุติอะลูก อันนี้อะไรอะมีแว่นขยายอันใหญ่มากมิลิน แว่นขยายอันใหญ่มากมิลินอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหม น้องมิลินทำอะไรเอ่ย ไหนดูซิ น้องทำอะไรคะ อุ้ยมิลินทางนี้มีกอไก่ขอไข่ด้วยมิลิน นี่ อ้าวของหล่น ของหล่นเก็บของด้วยค่ะ มิลินใส่ชุดไหมมิลินมีชุดด้วยเนี่ย มีชุดกาวด้วยนี่อ่ะ ใส่ก่อนค่ะ ใส่ไหม ใส่ไหมคะ อ่ะใส่เลย
แต่ให้น้อง
อ่ะมิลินใส่แขนมาก่อนสิลูกอ่ะใส่
ดูติดหัว
อ่ะใส่ อ่ะน้องใส่แขนมาก่อน
มัน
จึ๊บใส่ข้างหนึ่งค่ะ โอ้โห นี่ นักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย นักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยนี่ นักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยค่ะอันนี้แม่ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะลูก
อันนี้อะไรอ่ะ น้ำยอดสุวรรณ
น้ำย่อส่วนเหรอคะ
แม่หมูต้นกินได้ไหม
มันเอาไว้เล่นอย่างนี้ป่ะลูกที่มันเป็น เหมือนกดให้น้ำมันขึ้นไปอ่ะไอตัวลูกๆสีแดงอ่ะใช่ป่ะ น้ำย่อส่วนมิลินไปดูจากไหนมา
ไม่เจอจากอินไลน์ค่ะ
เหรอคะ
ทำไมมันใส่ไม่ได้อะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะเป็นเกี่ยวกับ ช่างซ่อมรถนะคะ เอาไหมมิลินซ่อมรถไหมคะ นี่น้องมิลินก็จะมาเป็นช่างซ่อมรถนะคะไหนหันมายิ้มให้หน่อยค่ะคุณช่าง คุณช่างมิลินคุณช่างมิลินไหนไปซ่อมรถสิคะอุ้ยหมวกหล่นเลยน้องมิลิน ไหนคุณช่างซ่อมรถหันมายิ้มหน่อยค่ะ
แม่หนูเป็นนิลินเดช
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ช่างซ่อมรถใช่ไหมคะ โอ้โห ซ่อมรถอย่างขมักเขม้น
ไม่ใช่
<laughs> เป็นน้องมิลินเหรอคะ คุณช่าง
เป็นน้องนิลิน
เหรอคิดว่าเป็นคุณช่าง น้องมิลินซ่อมอะไรคะ ซ่อมรถเหรอคะ ซ่อมรถอะไรลูกไหนดูสิ
มันเป็นของจริง
มันเหมือนของจริงเลยใช่ไหมคะ
มันทำแบบไหนอ่ะ
มันเหมือนของจริงเลยใช่ไหมคะ
มันทำแบบไหนอ่ะ
น้องลองไขดูซิว่ามันได้ไหม เขาน่าจะเป็น ให้เด็กๆเล่นนะลูกอาจจะไม่ได้ใช่ของจริงนะลูกให้เป็นสมมุตินะคะ โอ้โห
เราเนี้ย
อันไหนคะลูกอันนี้เขาซ่อมข้างบนเปล่าลูกนี่
อันนั้นอะ
ซ่อมเครื่องรถนี่ไงลูก
อันนั้นมีคนเยอะเลย
ใช่ค่ะ มีของเยอะเลย คุณช่าง คุณช่างซ่อมอะไรคะคุณช่างซ่อมล้อเหรอคะ
ไม่ใช่หนูเป็นนิลินเอง
ไม่ใช่ อ๋อเป็นมิลินเองคิดว่าเป็นคุณช่าง
แม่ แม่ใส่
โอเคงั้นน้องเอาหมวกไปวางไว้นี่ค่ะเอาหมวกวางไว้เลยน้องไม่อยากใส่หมวกใช่ไหม โอเคไม่อยากใส่หมวกก็ไม่เป็นไรค่ะ โอเคไปวาง
เป็นนิลิน
เป็นมิลินอะ น้องเอามาแขวนมิลินมิลินน้องเอามาแขวนไว้ที่ไม้แขวนเสื้อลูก
แม่หนูเป็นไม่เป็นอ่ะ
เหมือนที่มิลินแขวนไอ้นี่เลยลูกมา ช่วยกัน ช่วยกันใช่สอดใส่นี่อันนึง อันนึงสอดใส่เลย
บ๊ายบาย
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หรอคะ มิลินขายอะไรคะ ขายอะไร ค่ะลูก อันนี้เป็นฐานเค้ก มิลินมิลินทำอะไรคะมิลินขายอะไรลูก
แม่เข้าไปลงข้างนอก
โอเคค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ
เอาไปนั่นนอน
ได้ค่ะได้ค่ะ
กาแฟค่ะ
อ่า อุ้ยมิลินของกินเต็มเลย
เอ็มเอาอะไร
แม่เอา
ทำกาแฟ
ขนมปังกับเค้ก แม่ขนมปังกับเค้กค่ะ
จะทำอะไรวะ
มีไหมคะ แล้วเดี๋ยวแม่ค้ามาเสิร์ฟที่โต๊ะด้วยนะคะ โอเคไหมคะ โอ้นี่มีแม่ค้าหลายคนเลยอะ แม่ค้ามาเสิร์ฟด้วยนะคะ มิลิน มิลิน แม่สั่งขนมปังได้ยัง ได้ยังคะ ขนมปังกับเค้กได้ยังคะ แม่สั่งขนมปังกับเค้กได้ยังคะ
แม่ได้แล้ว
โอเคมาเลย
กาแฟ
ขอบคุณครับ โอ้ได้แล้วขอบคุณค่ะ
น้ำแม่ น้ำ
น้ำเอาน้ำสตรอเบอรี่ปั่นแก้วหนึ่งค่ะ
พี่ เอาน้ำมาแล้วนี่
ค่ะแต่อยากได้สตรอเบอรี่ปั่นแก้วหนึ่งค่ะ ได้ไหมคะแม่ค้า
สตรอเบอรี่
ได้ไหมคะแม่ค้าขอน้ำสตรอเบอรี่ปั่นหนึ่งค่ะ
น้ำสตรอเบอรี่
นี่อ้าวนี่มี พ่อค้ามาให้แล้ว มิลิน ทำอะไรคะ มีพ่อครัวทำน้ำสตรอเบอรี่ปั่นแล้ว อันนั้นน้องไม่ได้ทำอะไรอะลูก โอ้น้ำปั่น
ผ่านให้มาตรฐาน
<laughs> อุ้ย ขอบคุณครับ เมื่อกี้แม่ค้ามาเสิร์ฟอะไรคะ นี่
แล้วก็ทีนี้
เรา
คลิปนี้เราก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะติดตามดูใจอย่าไปดูนะคะบ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องลากันไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องมิลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย